ดีอยู่เนาะนะเต็มทุกรอบเลยเนาะ
นี่เด็กงาม
ขออนุญาตหนึ่งสองสาม
สบายดีป่าลุง
ฉันนี่ได้สะดุ
สบายดีป่ะลูกนี่แหละ
อืม
<laughs> สบายดีคุณแม่
สบายดี
คุณแม่ท้องสาสบายดีไหมเนี่ยแม่สบายดีจักวะ
สบายดี เอฟ ซี นี่สบายดี
สบายดี คุณคุณพี่คนสวยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสบายดีจ้า
สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขันฟังลาวฟังไทยเนาะ
สบายดีลุงป้าทุกคน
ฟังลาวฟังไทยเด้อพี่น้องแล้วก็อยู่ต่างประเทศในร้านน่ะ พี่น้องอย่ามากันเด้อ ร้านหัวบ่อยดื้อดอกพี่น้องไปบอกแม่กับฟังความฟังความ หนูแซนนี่ลูก
แรมเลยเบิ่งการ์ตูน
ร้านแต่กับร้านปูนาเนาะพี่น้องสบายดียามแลงเด้อสวัสดียามแลงเด้อจ้ามีพี่สาวคุณแม่แล้วก็หลานนะคะมื้อนี้สุเพิ่นพากันมาเบิ่งทีวีอยู่บ้านของสนามเนาะทุกคนเนาะสนามก็เลยว่าสิเปิดอัน YouTube นี่พี่น้องเด้อเบิ่งนำกันเนาะเปิด YouTube เกี่ยวกับแบบว่าให้เพิ่นเบิ่งระเบียบวินัยของคนไทยหั้นนะเนาะจ้ะว่าคนไทยนี่มีระเบียบวินัยส่ำใดเวลาขึ้นรถ ต่อแถวซื้อของต่อแถวขึ้นรถเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่แหละสิเปิดให้เพิ่นเบิ่งผ่านช่อง YouTube คือเก่าเอาเป็นว่าสิเป็นจังไดเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อค่ะอุ้ย
มักคักหลายกูว่า
<laughs> ใครสอนหลานค่อยเนี่ย
มันมาได้แต่กูสบายหีกูเฮ็ดตี้
<laughs> อันบอกพี่น้องนะจ้าคุณพี่ว่าอยู่บ้านเฮานี่สภาพอากาศเป็นจังไดน้อ
ลมแล้วก็หนาว
เย็น
แล้วก็มีแดดน้อยหนึ่ง
<laughs> อากาศดีเนาะโดยรวมเนาะ
รู้สึกว่าแม่น
แม่นแล้ว
อากาศดี
สรุปอากาศดีพี่น้องเอ้ยโดยรวมเนาะค่ะ
บ้านเฮากำลังอากาศดีนะตอนนี้เนาะ
พี่น้องร้านข่อย
อากาศสดชื่น
แม่นจ้าเนาะโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมบรรยากาศนำกันเนาะคุณแม่พร้อมไหมคะแม่นอนเบิ่งเห็นเห็นเห็นคักอยู่บ่แม่
แล้วแล้วเมื่อยเมื่อย
<laughs> เพิ่นเมื่อยนั่งเลยพี่น้องผู้เฒ่าผู้ผู้แก่เนาะค่ะ
เพิ่น เมื่อยทำงานแล้วเพิ่นอยากนอน
แม่จะได้โซฟาอยู่บ่เว้าแน่
อยากได้โซฟาบ่ล่ะ
ไม่ได้อยู่ ไม่เพื่อนเพาะ
<laughs> จะได้โซฟาอยู่บ่
ได้อยู่
สิบอกอัน บอกผู้บ่าวฟังฟังไทยซื้อให้นี่เนาะจ้าผู้ใดใจดีซื้อให้แม่เฒ่าเด้อพี่น้องจักจักโซ่หนึ่งเนาะอยู่เนาะ
โซฟา
โซฟาหนึ่งอันพอได้เรามาเอนหลังโทรทัศน์ได้จ้าเพราะว่ามีนี่แหละพี่น้องเนาะค่ะ
ก็ไฟเอาไปหนึ่งเขา
แม่น โอเคเอาเป็นมามาเบิ่งนำกันเนาะคุณแม่พร้อมไหมคะ แม่พร้อมอยู่บ่แล้วเบิ่งระเบียบวินัยของคนไทย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมอยู่ <laughs> น้องลูกเพิ่นพี่น้อง ขออนุญาตเด้อค่ะ
รถรถ
ขออนุญาต YouTube ช่อง ตามภาษาบ่าวลาวฉันนี่อันนี้รถไฟฟ้าเลยแม่รถไฟฟ้า บี ที เอส เท่าน่ะขึ้นไปเลยเวลาไปเตียบ จะวางมาไล่แม่น่ะเอื้อย
โอ้ my god
โอ้ผู้คนนะ
นี่คือ
เยอะแยะ
แม่อันนี้คือสถานีรถไฟฟ้าเด้อค่ะรถไฟฟ้าบี
นี่คือสถานีสยามฮะ
ที เอส มาสสถานีสยามเนาะถ้าสนามจำบ่ผิด
ลงจากรถสายนี้ก็จะต่อรถสายอีกฝั่งตรงข้ามนะฮะ
โอ้ลายตาเด้อคนสิมาหลายแต่บัดนี้
ทางที่จะไปบางหว่านะครับผมโอ้โหคนเยอะมากฮะนี่คือประเทศที่พัฒนานะฮะการท่องเที่ยวการนี่เป็น
เนาะ อ๋อคนหลายเนาะอยู่เนาะ
เมืองที่ อันดับหนึ่ง
คุณแม่อันนี้คือรถไฟฟ้านะคะขออนุญาตด้วยจ้าอันนี้รถไฟฟ้าแม่รถไฟฟ้า
ของโลกนะ
บี ที เอส คนนางหลายหลายเลยแม่แต่เบิ่งเรื่องจากนั้นก็ไปได้เนี่ยโอ้ยเราเราฟังหน้า
ประตูปิดอะบะ
เด็ดปิดแล้วปิดแล้วเนี่ยแม่แต่ว่าเรื่องนั้นก็ไปเนี่ย
เต็มทุกเที่ยวนะ
วิววิววิวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะแม่วิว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 ไปแล้วจอดประมาณนาทีหนึ่งหอสามารถแป๊บเดียวนะคนเต็มก็ไป
เสียงอิหยังโคตรดังเลยมองไม่เห็น
เนี่ยอ่ะขออนุญาตผ่อนเสียงนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนน้องนายไทยสวัสดี
โอ้โหเห็นไหมคนเรียนเป็นแถวน่ะ
สบาย ไว้จับถ่ายคลิปจับขึ้น
ที่สยาม
มากกว่าอยากได้ตาได้ อันนี้เป็นห้างพารากอนงามเนาะมีความคิดหอดน้อยหนึ่ง
ผู้คนเยอะแยะมากมายมาที่นี่นะลงจาก
เจ้ามาชื่อยังในห่างเนี่ย
ไปบี
ข่อยมักไปย่างตากแอร์เพิ่นซื่อๆจ้าบ่มีเงินซื้อดอก
ทีเอสสายสีเขียวนะ ว่านะ
แม้อันนี้เป็นระเบียบนี่ระเบียบของคนไทยระเบียบวินัยของคนไทยนี่แหละ
เป็นระเบียบ
เวลาที่เขาจะสิขึ้นรถเนาะก็จะต่อแถวนั่นนี่ไผมาก่อนอยู่หน้าไผมาละที่
เป็นระเบียบมากครับ
สายอยู่แล้ว
สเออสายอยู่หลังหั่นน่ะ
ยืนเข้าแถวแบบเป็นระเบียบนะ
แม่นเป็นระเบียบของคนไทยที่คนเรา
รอคิวอยู่รถนะฮะ
เราต้องทำตามนะคะว่าซั่นว่าซั่นเนาะพี่น้อง
รอรถไฟ บีที เอส จะมารับ ผู้โดยสารที่สถานีสยามนะฮะ
โอ้คนหลายแฮงเนาะ
คือว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยฮะเมืองไทย
นี่เด็กงามจังเลย
โอ้แม่เห็นแบบคนเราก็หลายหนึ่งจักหน่อยจากก็ได้เห็นรถไฟมาอีกได้แม่เพราะว่ารถไฟค่าเดียวประมาณห้านาทีบ่ฮอดบ่หรือจักนาทีเนี่ยเฮิงสุดน่ะประมาณห้านาทีมันก็มาได้แม่
อืม
นี่มาแล้วแม่อันนี้รถไฟมาเลยมา
ไฟฟ้า มหานคร
มาแล้วรถสายบางหว่านะ
ไปทางผีเป็นบางบาไปทางผุนเป็น
ผู้โดยสารจะไป
ผู้คน
สีลมนะฮะ
สนามกับพ่อหูเส้นทางอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสนามอยู่เฮิงอยู่เนาะอยู่นี่แม่
รอต่อขบวนนี้เลยนะ คนเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะเป็น
เวลาว่าจะสิขึ้นนั่นเด้ ต่อแถวเด้
วัฒนธรรมของคนไทยนะฮะ
คนย่างมากอยู่กลาง
อืม
ที่มีความระเบียบเรียบร้อยมากนะครับ
แม่คนไทยแต่งตัวงามบ่จะมาจะเบิ่งอยู่อะ
รถเต็มทุกรอบนะฮะ
มันงามหมดเลยเนาะ
<laughs>
บ้านเขาเจ้า
ยาวไปถึงนู้น
แต่งตัวงามเด้อแม่รู้ๆน่ะ
อากาศบ้านเขาเจ้าร้อนกว่าบ้านเฮาเลย
เสื้อ
แต่งตัวแบบนี้เขาเจ้ามักใส่กางเกงขาสั้นเสื้อกล้าม
เสื้อผ้าก็มีตัวแพงๆงามๆเนาะ
ใส่เสื้อผ้า
คน
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ
กันสบายสบายนะ
คนไทยก็มีแต่คนสวยๆหน้าตาดีๆนะ
ใส่เสื้อโกโอโกเอกับเป็นตะนุงแล้วอยู่ประเทศเขาอะ
บี ที เอสนะฮะสายสี เขียวนะครับผม บี ที เอส สายสีเขียว
บ้านเจ้าอากาศหนาวใส่บ่ได้แล้ว
อืมช่วงในอากาศหนาวพี่น้องไปบ้านเฮาฝั่งลาว โอ้โอ้ลายตาอยู่เด้เนาะอ้ายเอ้ยเจ้าแฟนกล่องค่อยๆหน่อยเด้อจ้า เจ้าแฟนกล่องอย่า
ดีๆบ่ต่างชาตินะ
ปิดแล้วแม่ในรถสิไปแล้วนี่รถน่ะข้าวเดียวไปข้าวเดียวมา
เบิ่งเบิ่งภาษาสิ
วันนี้ก็จะใส่งามๆด้วยจ้ะ
อืมอากาศร้อนๆแบบนี้เหมาะสมอยู่
โอ้อันนี้นี่ตามสะอันนี้ไปแล้วแม่รถไปแล
อากาศบ้านเขาเจ้าอากาศร้อน้อืม
ว ไปแล้วค่ะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อืม เนาะ
ซ้ำข่อยทายแล้วนี่
เออซ้ำเอื่อยกว่าทายโอ้ย เจ้าคือมาแฟนกล่องไว้แท้เนาะคุณพี่ โอ้นี่ ทนเบิงกันทนเบิงไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สงสัยเราอาจสิเป็นมือใหม่บ่จักเนาะแบบว่าเราถ่ายคลิปบ่เก่งคือเว้าศูนย์เว้าโบเด้นี่พี่น้องคนหลายๆแม่เห็นบ่คนสิขึ้นรถไฟได้แม่ คุณแม่อยากขึ้นบ่ ว่าคนสิมาหลายแต่นี่เนาะ ว้าโถ
ราคาแล้วก็ตกน้ำ
<laughs> เวลา
แล่นขึ้นขึ้นก็ต้องจูงแล้วขึ้น
ขึ้น เออ นี่คนออกมาแล้วนี่
แม่รถ สเตียงเดียวคนคนเดียวนะ
คนบ่ได้แมงเม่า
ว้ามดมดมดไม่ใช่คน
แม่
อ๋อแมนอยู่คนมนุษย์พอ
แม่
คนร้ายอะไรนี่ อืมแม่ในคนนั้นละลายเนาะ สนามก็มีความคิดฮอดอยู่เด้อพี่น้อง บ่ได้ไปเฮิงแหละสองสามเดือนแล้วเนาะค่ะ ว้าวว้าวว้าว
โอ้โหผู้คนเยอะแยะนะฮะ
แม่นแล้ว เด่นว่าแม่ก็อยากขึ้นข้างในเขาก็จะยืนนะ เด่นเด่เต็มได้ไหมเห็นบ่เด่
ยืนเอานะคะที่นั่ง
ยืนนะแบบว่าคนหลายเด้
ที่นั่งน้อย
ถ้าว่าคนหลายก็นั่งบ่ได้ก็ยืนเนาะค่ะ
คือเอาบ่อยนั่งเหรอ
นั่งก็มีแต่ว่าถ้าคนหลายก็ยืนเด้
ไม่หา
ยาวๆนะแม่อ้าวๆมันเปิดอีหยังอันนี้
ใช่ไหม
สงสัย กดผิดไปจังเนาะ อ้าวอ้าว อ้ายเอ้ย อ้ายเอ้ยน้องคือมาไล่ตาแท้หนออ้ายคือแฟนวิ่งเร็วแท้หนอนี่แม่รถไปแล้วบัดนี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย คนเนาะหลายดีอยู่เนาะนะเต็มทุกรอบเลยเนาะ
อืม
นะ
โอ้คนเยอะมากฮะ
เออมีมีทั้งคนไทยคนต่างชาติได้ไหม มีคนแบบทั่วประเทศทั่วโลกค่ะแหละไปเที่ยวไทยนะ เพราะว่าประเทศไทยแบบว่าเป็นประเทศที่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายเนาะค่ะ ฮัลโหลสบายดี
นี่
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
น้องมันก็เปลี่ยนที่นี่
นี่แม่รถไฟมาอีกแล้ว
สนิท
รถไฟมหานครนั่นนี่เห็นว่ารถไฟนั่นล่ะ
เจนู
โอ้ยจะจะคืนอยู่มาลาเนี่ยเดี๋ยวคนออกมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปไปบอกกรุงเทพแล้วแม่แม่พาไปขึ้น
นี่ นี่
ไปดูแม่ไปรถไฟ
ไป
นี่แม่
ไปกัน
ลูกก็สิ
น้ำน่ะเสียไปถิ่มเลย <laughs> เอาไปถิ่มเมื่อกรุงเทพ
<laughs>
เอาตัวนี้ถีบแล้ว ไปเด็ด
มาเที่ยวไหนเต็มทุกเที่ยวนะครับผม
สนิทลุกขึ้นมาสนิทเนี่ย
สุดยอด
เด็ดไปไปงูอยู่หันได้ไปเด็ด
นี่คือเมืองนะ
ให้ให้ให้คนเลี้ยงเจ้าให้เจ้า
ที่จิตอาสาเข้าสู่
อ้วน
การพัฒนา
บอ
มีลูกปีสนิท
ของ